ครับในช่วงเวลาประมาณสัก 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี้พ่อตาติ๊กชีโร่นะครับเดินข้ามถนน
ค่ะ
ปรากฏว่าถูกรถตู้ที่แข่งความเร็วกันมาชนเปรี้ยงนะครับถลายไป500 เมตรตายคาที่เลยนะครับเป็นปันเท่าสลดที่เห็นศพอยู่นี้นะคือคุณวิลเลียมสตั๊กครับชาวเยอรมันอายุ 75 ปีแล้ว ซึ่งถูกรถตู้ชนระหว่างที่เดินข้ามถนนนะครับไม่ข้ามสะพานลอยบริเวณสุขุมวิทบริเวณหน้าบริษัทสุวลีนะครับที่ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองชลบุรีฝั่งขาเข้าไปทางบางแสนนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับบอกว่าช่วงเวลาเกิดเหตุขณะที่คุณสตั๊กนั้นได้เดินทางไปซื้อของที่เทสโก้โลตัสสาขาชลบุรีแล้วก็เดินข้ามถนนมาตรงนี้แหละครับรถตู้คันที่เกิดเหตุที่ตรงชี้อยู่นี้วิ่งกันมา2คันนะครับแข่งความเร็วกันมุ่งหน้าไปยังบางแสนปรากฏว่าชนเข้าไปอย่างจังเลยนะครับนี่ร่างกระเด็นไปประมาณสัก500 เมตรแล้วก็ตายคาที่ส่วนโชเฟอร์ก็หลบหนีไปนะครับไม่ทราบเลยนี่ติ๊กชีโร่
อืม
ได้ปรากฏตัวเมื่อประมาณสัก 5 ทุ่มที่ผ่านมาหลังจากที่ทราบข่าวก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลชลบุรีครับพร้อมด้วยกับทางแม่ยายนะแล้วก็ภรรยานะครับบอกว่าเป็นการสูญเสียที่เร็วเกินไปมากนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์เร็วขนาดนี้เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมายังคุยกับคุณพ่อเรื่องของ ทีมฟุตบอลเยอรมันกันอยู่นะครับเอาละเรื่องราวที่เกิดขึ้นโชเฟอร์
อืม
รถตู้นะครับไม่ทราบว่าหายไปไหนแต่ผู้โดยสารที่นั่งมาด้วย3คันบอกว่ามีผู้โดยสารบอกว่าขอลงตรงบริเวณที่รถชนครับคุณสตั๊กนี้แต่เนื่องจากว่าโชเฟอร์บอกว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมไปลงโน่นเซ็นทรัลโน่นไม่จอดให้ตรงนี้ในที่สุดแล้วก็แข่งความเร็วนะครับก็ใต้สะพานลอยนะครับท่านก็ข้ามใต้สะพานลอยมาก็ชนเปรี้ยงก็อย่างนี้นะครับ
อืม โอ้ อืมค่ะ